วันสุดท้ายของจักรยานถนนชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ภูมิพลสนามที่ 1 ไฮไลท์อยู่ที่ประเภทโรดเรสทั่วไปหญิงเส้นทาง circuit ภายในเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี โดยปั่น 5 รอบ รอบละ 10.5 กิโลเมตร รวมระยะทาง 50.5 กิโลเมตร เส้นทางส่วนใหญ่เป็นเนินเขาสลับกับทางคดเคี้ยว 3 น้องเหล็กสาวทีมชาติปั่นเกาะกลุ่มนำจากนั้นเพชรดารินสมราชเจ้าของแชมป์ time trial จากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมฉีกขึ้นนำก่อนเข้าเส้นชัยอันดับที่ 1 เวลา 1 ชั่วโมง 47 นาที 34 วินาที นักปั่นวัย 29 ปีผงาดแชมป์ประเทศไทยรายการที่ 2 ในสนามแรกของปี 2567 โดยทำเวลาทิ้งอันดับ 2 ชนิพรบัตริยะเพื่อร่วมทีมสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม และอันดับ 3 กมลรดาขาวปลอดห่างถึง 20 วินาที ทางด้านรุ่นทั่วไปชายน่องเหล็ก 40 คนแข่งขัน 6 รอบ รวมระยะทาง 63 กิโลเมตร ผ่านครึ่งทาง 3 รอบ รอบละ 10.5 กิโลเมตร นักปั่น 4 คนฉีกหนีจากกลุ่มใหญ่ นำโดยสราวุธสิริรณชัย อัธสรพันสะอาด รัชนนท์ยาวรัตน์ และธนชาติยะตัน จากนั้นธนาคารชัยยาสมบัติเจ้าของแชมป์ time trial จากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม สปรินต์เร่งความเร็วแซงจากกลุ่มหลังขึ้นมานำในช่วง 2 รอบสุดท้าย ก่อนที่นักปั่นดาวรุ่งทีมชาติไทยวัย 25 ปีทะยานเข้าเส้นชัยคนแรกแบบทิ้งห่าง เวลา 1 ชั่วโมง 44 นาที 43 วินาที ประเดิมแชมป์ประเทศไทยสนามแรก และได้ครองเสื้อ CN สีขาวตัวที่ 2 อันดับ 2 ศักดิ์ชัยพอดีงาม จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และที่ 3 สราวุธสิริรณชัย จากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ด้วยความที่เจอกับสนามนี้มาหลายปีครับ ก็รู้ว่ามันไม่ธรรมดาครับเส้นทางที่ขึ้นลงแล้วก็ต้องใช้เทคนิคแล้วก็ใช้ขาตลอดเวลาเนาะ แล้วด้วยอากาศที่ร้อนด้วยครับ ก็เลยรู้ว่าถ้ารีบเร่งเกินไปอ่ะมันจะทำให้ช่วงท้ายของการแข่งขัน มันจะหมดแรงครับ แล้วก็ขาก็จะหมดไปด้วย ก็เลยพยายามใจเย็นให้มากที่สุดครับ ใช้การ แต่ก็ไม่ได้ใจเย็นแบบว่าไม่ทำอะไรเลยครับ ใช้การ follow attack ครับ ก็คือถ้ามีใครไปแล้วก็โฉบตามโฉบตาม คือก็ตามเกมอยู่ตลอด แต่ว่า จะไม่ attack เองครับ แล้วก็ คอยเติมพลังงานอยู่ตลอด พอพ้นครึ่งทางมาก็ เริ่มเปิดสวิตช์ตัวเองครับ ในการที่ว่าจะหาจังหวะที่ดีที่สุด แล้วก็ เค้นแรงระเบิดออกไป แล้วก็หนีออกมาได้ครับ ก็ถือว่า ในช่วงจังหวะที่หนีออกมาได้นี่เป็นอะไรที่เหนื่อยมากครับ ทุกคนเหนื่อยเหมือนกันหมด แต่ก็ พยายามออกออกออกจนออกได้ครับ แล้วก็ ใส่จนสุดแรงในสองรอบสุดท้ายที่ขี่เดี่ยว เข้าเส้นมาแบบตะคริวจับทั้งสองขาเลยครับ ก็ดีใจมากๆครับ ภูมิใจกับแชมป์นี้ แล้วก็เป็น double แชมป์ด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เกินคาดครับ แล้วก็ดีใจมากครับ
ของการส่งต่อ
สำหรับจักรยานถนนและเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยสนามต่อไปรายการที่
ทั้งสำหรับสนามจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทย ในโอกาสนี้นะครับ
2 มีกำหนดแข่งขันที่จังหวัดระนอง
ผ่านท่าน
ระหว่างวันที่ 16-18 กุมภาพันธ์
ต่อให้กับทางท่านนพอนันต์วีรธนวัฒน์ในฐานะที่ท่านเป็นรองประธาน
ต่อด้วยสนามที่ 3 จังหวัดจันทบุรี 8-10 มีนาคม
ที่ปรึกษาสมาคมกีฬาจักรยานครับเรียนเชิญครับ
สนาม 4 กำแพงเพชร 24-26 พฤษภาคม
และ
และปิดท้ายสนามที่ 5 ที่จังหวัดพิจิตรระหว่างวันที่
เดือนหน้าเรามีดีเราจะไปต่อกันที่ระนองครับวันนี้
28-30 มิถุนายน สกลการบุตรถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบูรณ์รายงานจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ไปดูวิถีชีวิตที่ระนองครับ เชิญครับท่านรองครับ